สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะ ก็
ฮะ
ช่วงนี้ก็มีลำโพงตัวเล็กๆนะครับ มาหลายๆรุ่นเลยนะครับ
ใช่เลย
ซึ่งรุ่นนี้อ่าก็ต้องคุ้นหูคุ้นตากันดีกับแบรนด์นี้นะสำหรับท่านที่อยู่ในแวดวงลำโพงพกพานะ แล้วก็ติดตามร้านเรา
ครับใช่เลยพี่ช้าง อ่า
โดบนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะพี่ช้าง
โดบอะไรฮะ ใช่
Dope Soundbox
เป็นลำโพงพกพาที่ขนาดกระทัดรัดนะ
ฮะ
ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับ
ใช่แล้วก็สีสันสวยงามนะ
มีไฟมาให้นะครับนะซึ่งซึ่งไฟเนี่ยก็จะเต้นตามจังหวะดนตรี
อ่าครับผม ใช่ครับ
จะเปิดก็ได้หรือจะปิดไว้ก็ได้
อ่า ใช่ บางท่านไม่ไม่ชอบแสงอาจจะเยอะไปอะไรเงี้ย
นะครับ
ก็ปิดได้ด้วย
นะ ครับผมซึ่งตัวนี้ก็คือลำโพงบลูทูธ
อ่า
Dope Soundbox นะครับ
อ่า
พลังเสียงขนาด สิบหก วัตต์
ครับผม
นะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวมี
อ่ะมันไล่เรียงกันเลยพี่ช้างนี่
ใช่ครับมีอะไรบ้างนะฟีเจอร์ฟังก์ชัน
นี่ ครับผม ตัวนี้เป็นบลูทูธล่าสุดเลยนะ ห้าจุดหนึ่ง
ห้าจุดหนึ่ง นะครับ
บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อไร้สาย
ครับผม
ที ดับเบิลยู เอส ได้
ซื้อไปสองตัว
ฮะ ใช่เลย
เชื่อมต่อกันแบบไร้สายให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอหรือเปล่า
ฮะ slow ครับผม
ครับผมนะ
อ่า อ่า แล้วก็ที่ตัวเขาถึงฟังตัวเดียวก็ให้มิติ slow อยู่แล้ว
ครับ
อ่า เพราะว่าเขาเป็นแอมป์ class D แบบสอง Channel นะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อาร์ จี บี Display คือไฟนั่นเอง
อ่า
อ่า ตัวนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ
ครับ
ปรับเปลี่ยนสีได้
ฮะ
อ่า หรือว่าจะให้มันเป็นแบบ อาร์ จี บี แบบเป็นสีรุ้งก็ได้
อ่ะครับผม
นะฮะ แล้วก็ปิดได้
ครับผม
นะครับ แล้วก็เสียบ Micro SD Card ได้ ตัวนี้รองรับสูงสุดที่ สามสิบสอง กิกนะตัวนี้
ใช่อันนี้สำคัญเลยนะสำหรับคนที่
นะ
ชอบสไตล์แบบให้เพลงมันรันไปเรื่อยๆนะครับนะฮะ
ครับผมก็ Memory Card ก็สูงสุดที่บอกไว้ สามสิบสอง กิกนะฮะ
ครับ
Format ก็เป็น Format ที่ว่าเป็น แฟตสามสิบสอง นะ
ครับ
เอ็น ที เอฟ เอส บางทีมันมองไม่เห็น แล้วก็เล่นไฟล์ เอ็ม พี สาม กับเว็บไฟล์ได้
อ่า
นะฮะ แล้วก็นี้
กันน้ำด้วยนะ
ใช่ ไอ พี เอ็กซ์ หก ฮะ
ครับผม
ก็ถือว่าลุยๆได้นะ
ครับ
อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่าพี่ช้าง อ่ะ ตัวนี้เป็น
สำหรับท่านที่ชอบเนี่ยฮะลำโพงสไตล์ที่แบบมีไฟนะสวยงามก็ตัวนี้ก็ทำฟังก์ชันเรื่องไฟมาให้ก็ถือว่า
อ่ะ อ่ะ ขออนุญาต อ่า
แปลกตาสวยงามดีเหมือนกันนะครับ
อ่ะ
นะ
สายที่แถมมาแล้วก็จะมีสาย สายชาร์จ
สามจุดห้า นะครับ
อ่ะ
แล้วก็สายชาร์จนะครับ
ครับ อ่ะ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้แมนนวลนะคู่มือนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ก็ศึกษาดูได้วิธีใช้งานง่ายๆนะครับ นี่เลยนะ
แบตเตอรี่ลืมบอกไปพีเตอร์ ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ขนาด
อ่ะ
สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์
อ่ะ
ใช้งานได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะ
ก็อยู่ที่ความดัง
ใช่ครับ นะครับ
อ่า ชาร์จก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะ สามถึงสี่ชั่วโมง
ครับ
เวลาชาร์จนะฮะ
ใช่ครับนะฮะ
นี่เลยนะครับ อ่ะ ผมเปิดให้เห็นไฟซะหน่อยนะ นี่เลยนะครับ ก็จะมีไฟด้านหน้านะ
อ่า นี่ครับ
นี่เลยนะครับ ก็ตัวนี้จะมีลำโพงเป็นแบบสไตล์ full range นะสองตัว
ครับ
พี่ช้างก็คือขนาด สี่สิบห้า มิลนะสองตัวแล้วก็มีไฟ
ครับ
อาร์ จี บี นี่เปลี่ยนไฟนี่เปลี่ยนสีได้แล้วก็ปิดได้นะฮะ
ปิดได้นะ หรือจะเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่นะนะครับ
อ่า อ่า มีโหมดนี้ อ่า
อ่า
นี่โหมดเป็นสีเดียวนะ ปิดนะครับ ก็วนลูปไปเรื่อยนะครับ
ครับ อ่า
นี่เลยด้านหน้าตัวนี้เป็นตะแกรงโลหะนะพี่ช้าง ตะแกรงเหล็กเลย
ครับ
สวยงาม อ่า ด้านข้างนะ นี่นะ ส่วนด้านหลังฮะ ด้านหลังก็จะเป็น Passive Radiator นั่นเอง
ครับผม
นะครับ วางก็หน้าเขาจะเฉียงๆหน่อย ตัวนี้มาพร้อมด้วยมีเชือกสำหรับหิ้วได้ด้วย
อ่า
อ่า ซึ่งตัวนี้กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก เนี่ยเขาก็มีฟลิปปิดกันน้ำนะ
ครับ
นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นชาร์จแบบ Type C
ครับ
แล้วก็ Micro SD Card ตัวนี้ไม่มี สามจุดห้า นะพี่ช้าง โทษที ตัวนี้ไม่มี สามจุดห้านะ
ไม่มีสายชาร์จ อ๋อ ต้องขอโทษด้วย สายไม่คือสายชาร์จนะ
สายชาร์จนะสายชาร์จอย่างเดียวนะ
ครับผม นะฮะ
Input สามจุดห้า ไม่มีนะ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth
แล้วก็
ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็เสียบ Micro SD Card
ครับผม
ยู เอส บี ก็ไม่มีนะฮะ
ครับผม
นี่เลยนะครับ
ก็มีแค่ micro SD card ก็พอแล้ว
ใช่ครับ ตัวนี้ชาร์จไฟ
นะครับ
ไฟแดงจะโชว์ตรงนี้นะฮะ
ครับ
เต็มไฟตรงนี้มันจะดับไป
ครับ
นะฮะ อันนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะฮะ นี่เลย
แนวเสียงเป็นยังไง
ตัวนี้แนวเสียงออกฟังสนุกนะพี่ช้างตัวนี้
ครับ
นะฮะ สนุกกระฉับกระเฉงเสียงเบสนี่คือกระชับ
อ่า
นะ ฟังสนุกสนุกเลย
เสียงร้องชัดเจนเลยนะ
ใช่ฮะ
นะครับนะ แล้วก็อย่างที่พีเตอร์บอกก็คือเสียงฉาดฉานฟังสนุกนะครับ
อ่า
ตอบสนองเพลงได้หลายหลายแนวเลยนะครับ
ใช่ฮะ
นะฮะ sizing บอกหรือยังนะครับ ขนาดของเขานะฮะ
ตัวนี้ขนาดนะฮะ
ก็อยู่ ก็คือหน้ากว้างเลยเนี่ยสองร้อยนะครับ นะฮะ
ยี่สิบเซนนั่นเอง
ใช่ครับ สูงเนี่ยก็คืออยู่ที่เก้าสิบนะครับ
ฮะ
แล้วก็ลึกเนี่ยหกสิบเจ็ด
ครับผม
นะครับ ก็คือเป็นหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ
อ่ะ
นะครับ นะฮะ ก็ขนาดอย่างที่เทียบกับมือพีเตอร์ อย่างที่ผมบอกพกพาง่ายเลยนะครับ
ใช่
นี่ฮะ
ใช่ครับ น้ำหนักนะครับ ตัวนี้หก หกร้อยแปดสิบกรัม
ครับ
ก็หกขีดนะ
ใช่
หกเจ็ดขีดนี่กำลังดี
นะครับนะ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นลำโพงที่เพิ่งเข้ามาเลยนะของ Dope Soundbox
ใช่ฮะ
ซุ้มเสียงต้องบอกว่าฟังได้หลายหลายแนวนะครับ นะ เสียงเปิดสุดต้องมีคนถามเปิดสุดเสียงแตกไหม ไม่แตกนะครับ
ใช่ครับผม
นะฮะ ลำโพงส่วนใหญ่ที่ของร้านเราเอามาเนี่ย เราจะเทสอยู่แล้วว่าถ้าเปิดสุดเสียงไม่แตกแน่นอน
อ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเราก็มาลองฟังดู
มาลองฟังกันหน่อยดีกว่านะครับนะฮะ
ครับผม ก็เชื่อมต่อได้เลยง่ายๆ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เชื่อมต่อได้รวดเร็วนะ เมื่อสักครู่นี้ผมกดเชื่อมต่อจับคู่ปุ๊บเชื่อมต่อได้เลย
ครับ
นะฮะ อ่ะ มาลองฟังกันดู
Is there a light on in this old town? I feel the sun's going down. Maybe can we make it? Maybe make it shine again. Is there a fire in this old town? Temperatures rising again. Girl, you know it. Spring always ends. Let the light shine through. Let the night shine bright on me and you. Let it shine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 .
ชิลๆเพลินๆสบายๆนะ ฮะ
ผมบอกเลยนะครับ ไซส์ขนาดนี้
ฮะ
เสียงร้องชัดเจนนะเพราะๆเลยนะพี่เตอร์
ครับ ใช่เลย
เบสเนี่ยกระชับออกแบบกระชับแบบนุ่มๆด้วย
ฮะ
นะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแบบสบายๆนะ
ครับผม
แล้วก็ไปกับลำโพงตัวที่ไม่ใหญ่มาก Dope
ฮะ
Dope Soundbox ตัวนี้ผมบอกเลยว่า โอ้โห ฟังแล้วมันเพลินนะ มัน
ใช่เลยพี่ช้าง
มันสบายหูมันรื่นหูเลยอะพี่เตอร์นะครับ
นะฮะก็เอาไว้คลายเหงานะ
นะ ใช่ คือไฟเนี่ยก็เป็นลูกเล่นนะ ถ้าไม่อยากใช้ปิดได้
ครับ ใช่เลยอ่ะลองดู
นะครับนะฮะ นี่ครับ ไม่อยากใช้ก็ปิดไปนะครับนะฮะ
กดวนนี่ปิดได้ฮะ
แต่บอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ให้น้ำเสียงที่ได้คุณภาพตัวหนึ่งเลยนะ
ครับ
ในราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรับประกันศูนย์ หนึ่งปีเต็มเลย
หนึ่งปีเต็มเลยนะครับ
อ่ะแบรนด์นี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะของโดบนะฮะนี่เลยครับผม
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็บอกเลยว่าสำหรับท่านที่ชอบลำโพงตัวไม่ใหญ่นะครับนะ
นะฮะ ฮะ
แล้วก็ให้เสียงดีๆนะ เบสเสียงร้องเพราะๆเบสกระชับนุ่มๆนะ โอ้โห ตัวนี้นี่ตอบสนองได้เลย คือเราฟังแล้วประทับใจนะพี่เตอร์ต้องบอกอย่างนี้เลย
ครับผมแนะนำเลยนะฮะ
นะครับ ใช่นะครับสำหรับตัว Dope Soundbox สินค้ามีสีเดียว
สีเดียวครับผม
นะครับแล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วที่ AppAccThai ของเรา
ครับผม
สนใจสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook หรือว่า
อ่ะ
ไลน์ แอด
ครับผม
จะมาทดสอบฟังที่ร้านเราเลยก็ได้
ฮะ
นะครับ ตอนนี้ก็มาง่ายๆนะ กด จี พี เอส มาเลยนะพิมพ์คำว่าแอปไทย
ใช่ครับ แอปแบ็กไทย
มาเลยนะครับ
มีที่เดียวนะมีที่เดียว
ใช่ครับนะถ้าแต่ว่าท่านที่ชอบ สะดวกสะดวกหน่อยรถไฟฟ้าก็มีนะลงสายอะไรนะพี่เตอร์
ก็สายสีเขียวนะลงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุออกประตูสี่
ครับ
นะครับ ร้านเราอยู่หมู่บ้านอมรินทร์นิเวศนะ
ใช่
หลักสี่บางเขนครับผม
ครับผมนะฮะมาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามเบอร์โทรร้านก็ได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ต้องฝากนิดนึงก็คือซื้อสินค้าออนไลน์โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะ
อ่า ใช่เลย
ช่วงนี้ก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามเราเยอะเลยเพราะว่าโดนเทโดนแกงเยอะนะ
ใช่ฮะช่วงนี้ยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้นะมิจฉาชีพก็เยอะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็ของแบบไม่ตรงปกบอกตามตรงเลย หลอกขายสินค้าประมาณนี้ฮะ
ใช่ ใช่ คือจริงๆก็อยากบอกตรงๆว่าให้ระวังสินค้าที่ส่งจากจีนนิดนึง
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าเวลามันมีปัญหาแล้วเนี่ยท่านไม่สามารถเคลมได้แน่ๆแหละสองก็คือโอกาสที่สินค้าจะตรงปก
ใช่เลย
เหมือนตรงรูปที่เขาที่โฆษณาไว้น้อยมาก
อ่ะ ก็
นะครับ
เลือกแบบใช้วิจารณญาณนะ
ใช่ก็คือดูเครดิตร้านนิดนึงนะเพราะว่าผมเข้าใจแหละว่าการซื้อออนไลน์เนี่ยมันก็ทำให้คนซื้อได้ได้ได้มีโอกาสเลือกสินค้าที่ราคาถูกแต่บางครั้งถูกโดยที่มันผิดสังเกตก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับ
อ่า ครับผม อ่า ครับผม
นะเพราะว่าหลายๆท่านก็เจอมากับตัวเยอะมากเลยนะครับ
อ่ะ นะครับ
นะโดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
นะครับก็ฝากไปด้วยแล้วก็สำหรับตัว Dope Soundbox นะครับนะ
อ่า
ก็สำหรับท่านที่ชอบสไตล์เสียงแบบ เสียงร้องเพราะๆนะเบสกระชับนุ่มๆนะตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ ครับผม
นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ครับผม
นะสำหรับตัว Dope Soundbox
อ่า
นะวันนี้ผมกับพีเตอร์ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรีวิวของเรา
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ